สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม AFK Journey นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำการจัดทีมในการตีบอสเซตซาฮาราสลับทีมของเกรฟบอลกันนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึง 2 กรณีด้วยกันละกันนะครับผมในกรณีแรกเนี่ยสลับคนที่มีลูโดวิดนะครับและในกรณีที่2เนี่ยก็คือคนที่ไม่มีลูโดวิดแนะนำว่าจะจัดทีมได้อย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยละกัน เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ สำหรับทีมตีบอสของทีมเกรฟบอลเนี่ยเขายังมีความสามารถอื่นๆที่จะมีตัวแสงมืดมาช่วยเสริมกำลังให้กับทีมอยู่ถึง 3 ตัวละครด้วยกันนะครับก็จะมีตัวของสกาลิต้า1ตัวมีตัวของทาริน1ตัวนะครับผมแล้วก็มีตัวของเบเลียมอีก1ตัวนะครับทั้งหมด3ตัวละครด้วยกันเนาะโดยหลักๆในการจัดทีมของทีมนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครไม่มีตัว support อย่างลูโดวิดเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเล่นค่อนข้างที่จะยาก อยู่พอสมควรเลยแล้วภายในการจัดทีมรอบนี้เนี่ยเราจะมีตัวละครตัวไหนที่นำมาใช้งานหรือว่าทดแทนในการเล่นได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมทีละเงื่อนไขกันเลยละกันนะครับ มากันในหน้าการจัดทีมนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบ่งแยกกันไปก่อนละกันนะครับผมสำหรับทีมการจัดตรงนี้เนี่ยหลักๆก็จะมีตั้งแต่ มีลูโดวิดนะครับ ไม่มีลูโดวิดแต่มีตัวแสงมืดสกาลิต้าหรือว่าทารีนนะครับหรือสุดท้ายนะครับผมไม่มีทั้งลูโดวิดแล้วก็ไม่มีทั้งทาดีนหรือสกาลิต้าเลยนะครับจะจัดทีมได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงตัว damage หลักของทีมเกรฟบอลก่อนเลยละกันนะครับโดย damage หลักๆที่มาจากตัวละครของเกรฟบอลเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าตัวละครที่เป็น damage ที่จัดจ้านจริงๆสำหรับทีมนี้เนี่ยจะมีหลักๆอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวของไวเปอเรียนจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ดีที่สุดแล้วสำหรับทีมเกรฟบอลในบอสตัวนี้ 1 ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของซิวิน่านะครับผมอีกหนึ่งตัวละครที่ถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างจัดมากๆอยู่เหมือนกันและคิดว่าหลายคนก็คงจะทำกันส่วนถ้าหากว่าใครทำตัวของเซเซียเนี่ยไปถึงขั้นเทพนิยายบวกแล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับผมแต่ว่าตัวของผมเนี่ยยังเป็นตัวของตำนานอยู่แล้วก็ยังไม่ขึ้นตำนานบวกด้วยเซเซียเนี่ยอาจจะทำ damage ได้ไม่ดีเท่ากับตัวของเซเวน่าที่ขึ้นเป็นเทพนิยายแต่ว่ายังไม่ได้เทพนิยายบวกนะอันนี้เนี่ยก็สลับ 2-3 ตำแหน่งนี้กันไปละกันนะครับถ้าเซเซียใครเป็นตำนานบวกแล้วก็ให้เอาเซเซียเข้ามาแทนเพราะว่าเซเซียเนี่ยจะตีได้แรงกว่าแล้วนะครับผมหรือถ้าหากว่าใครไม่มีนะครับผมก็ให้เอาตัวของ
私が立ち上がるほどの相手じゃない。いつでも命令を。
ซิวิน่ามาแทนนะครับตัวนี้ก็จะ damage แรงกว่าแต่ถ้าหากว่าใครทำคาโรลิน่าจนถึงขั้นเทพนิยายบวกแล้ว
氷雪よりも冷たい。それが戦場。
คาโรลิน่าจะเป็นตัวละครที่ใช้งานคู่กันกับตัวของไวเปอเรียนที่มี damage สูงที่สุดสำหรับทีมเราที่ควรจะเป็น damage ติดเอาไว้หลักๆก็คือ2ตัวละครด้วยกันนะครับ ถัดมาตัวที่3นะครับผมตัวที่แนะนำเนี่ยก็จะคงหนีไม่พ้นตัวของทอรานนะครับเพราะว่าทอรานเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ยืนเพื่อเพิ่ม damage ให้กับทีมอย่าง skill ที่2ที่เขาจะคอยดูดเลือดศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะครับหลักๆก็คือจะอยู่ประมาณนี้แหละที่จะต้องทำนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครทำถึงขั้นเทพนิยายบวกแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเอามาเป็นตัวลิงก์ให้กับตัว damage ยืนด้านหลังทอรานได้อีกด้วยเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยรับ damage แทนตัว damage หลักเราจะได้ไม่ตายง่ายจนเกินไปนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้ 3 ตัวละครหลักทีเนี้ยตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว heal ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามีลูโดวิดให้ใช้เป็นลูโดวิดไปเลยนะครับผมตำแหน่ง support สนับสนุนเพราะจะเป็นตัวหนึ่งที่เราจำเป็นต้องมี heal แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีนะครับผม สกาลิต้าไม่สามารถทำหน้าที่ในการ save ชีวิตให้กับทีมได้ ตัวนางจะมีเพียงแค่ damage อย่างเดียว แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีสกาลิต้าเอามาลอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า damage สกาลิต้าเนี่ยจะดีกว่าตัวของคาโรลิน่าหรือว่าไวเบเรียนหรือว่าซิเวน่าหรือเปล่านะครับผมอ่ะหรือว่าเซเซียหรือเปล่า อันนี้เนี่ยถ้าใครมีก็ต้องลองไปดูก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครไม่มีลูโดวิดแต่ว่ามีทาลีนอยู่
戦場を晴れ渡らせましょう。
ให้เอาทาลีนเนี่ยลงมาช่วยในเรื่องของการ heal แล้วก็สนับสนุนทีมได้ และตัวนางเนี่ยก็ยังมี damage ประมาณหนึ่ง แต่อาจจะไม่เท่าตัว damage หลักที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ 3-4 ตัวละครนะครับผมหลักๆเนี่ยก็จะให้นางเนี่ยมากดใช้ skill 2 เพื่อ heal เพื่อนที่เลือดเหลือต่ำที่สุดแค่นั้นเองนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ ถัดมาตัวละครที่ 4 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเลือกตัวละครอะไรมาเพิ่มเติมดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราจะมี 4 ตัวหลักแล้วก็คือตัว damage 2ตัวหลัก ตัว support heal 1ตัวนะครับผมตัวแท้ง1ตัวแล้วก็คอยเพิ่ม damage ทีเนี้ยตัวที่ 5 เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ซึ่งก็อยู่ในระดับของเราว่าเราเนี่ยตีไปถึงบอสชั้นไหน ในกรณีที่รู้สึกว่าบอสเนี่ยแม่งตีแรงมากเลย ยืนไม่ไหว จะต้องหาอีกตัวหนึ่งมาช่วย heal แล้วก็สนับสนุนนะครับผมก็ขอแนะนำเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมนิรุ
一緒に魂を借りに行こう。
ก็ยังคงพอช่วยที่จะ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยกลายเป็นวิญญาณมาช่วยตีต่อได้ประมาณหนึ่งนิรุก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่ ในกรณีที่เราเนี่ยยืนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับจำเป็นที่จะต้องหยิบขึ้นมาเนาะแต่ถ้าหากว่ารู้สึกว่าเอ้ยทีมเรายืนไหวชิวๆเลยนะครับผมก็ให้หยิบตัว damage มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
いつでも命令を。
ไม่ว่าจะเป็นตัวของซิวิน่าหรือว่าจะเป็นตัวของเซเซียเองก็ตาม
私が立ち上がるほどの相手じゃない。
นะครับผมอ่ะก็สามารถหยิบตัว damage มาเพิ่มเติมได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้โดนที2ทีตายเนี่ยก็คือลูโดวิดเนี่ยมัน heal ทันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ทีนี้ก็ครบ 5 ตัว 5 องค์ประกอบแล้ว ส่วนตัวในทีมนี้เนี่ยตัวของผมเนี่ยก็คือ damage ที่ตีได้แรงจริงๆเนี่ยก็จะมี
いつでも命令を。
3 ตัวนี้นะ ก็จะเป็นไวเปอเรียนนะครับผมแรงสุดนะครับอ่ะคาโรลิน่าจะเป็นตัวที่ 2 ที่แรงนะครับ อันนี้ทดสอบแล้วก็คือแรงกว่าเซเซีย แล้วก็ซิเวน่าจะเป็นตัวที่ 3 นะครับ แล้วก็ผมไม่มีลูโดวิดผมจำเป็นที่จะต้องเอาทารินลงมาช่วย heal นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือทอราดเนาะ ต่อมาเนี่ยก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Artifact ด้วย อันนี้ 2 กรณีเหมือนกันนะครับ กรณีที่คนมีลูโดวิดแล้วเนี่ยก็คงจะยืนกันไหวให้ใช้ตัวของคาถาเซดาวแทน ในการช่วยในเรื่องของการทำ damage เพิ่มเติม แต่ถ้ายืนไม่ไหวเหมือนทีมผมเนี่ยก็ให้เอาตัวของคาถาปลุกตื่นมาช่วย heal นะครับ ไม่งั้นก็คือจะตายเอานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะตีให้ดูเป็น 2 เคสละกันนะครับ เคสหนึ่งก็คือใช้เป็น heal แล้วก็อีกเคสหนึ่งเนี่ยก็ใช้เป็นคาถาไฟนะครับอ่ะจะได้ดูกันว่าตัวที่มันตีออกมาแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมในการจัดทีมของทีมนี้มัน choice ทีมค่อนข้างยาก มันเลือกตัวละครค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าทั้งเกมเนี่ยในทีมเนี้ยมันมีตัว heal แค่ตัวเดียวจริงๆนะครับผม น่าสงสารเผ่าเกรฟบอลมาก ใครไม่มีเนี่ยก็กำหมัดหน่อยนะครับ ไปลุยกันเลยแล้วกัน อ่ะโอเคนะฮะ ตรงนี้ก็ค่อยๆตีไปก่อนเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวของทารินเนี่ยอย่าไปคาดหวังตัวของ damage มันเยอะเพราะว่า AI เนี่ยเขาจะปล่อย ulti ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะกดมือเองก็กดได้ไหมเหมือนจะกดไม่ได้นะกดไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมเขาจะชอบปล่อยจังหวะที่แบบว่าบอสกำลังวิ่งวนอยู่นะครับผมแล้วมันจะไม่ได้ damage นะครับซึ่งเขาตายไปเนี่ยคือไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่าส่วนโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของทารีนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใช้เลือดตัวเองในการใช้ skill หรือว่า ulti อยู่แล้วเนาะต่อให้ตายไปเขาก็จะเกิดใหม่ตายไปเขาก็จะเกิดใหม่เขาก็จะวน loop อย่างนั้นแหละอยู่เรื่อยๆส่วนตัวอื่นเนี่ยก็คือตีไปเลยนะครับผมเรื่อยๆนะครับตามปกติก็จะคอยช่วย heal ช่วย support สนับสนุนควบคู่ไปกับ rune นะอย่างที่บอกว่าต่อให้เราใส่ทารินไปตัวเดียวเนี่ยในกรณีไม่มีลูโดวิดเนี่ยเราก็ heal ไม่ทันนะครับผมเราจำเป็นต้องเอา rune มาช่วย heal เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะตายเหมือนคาโรลิน่าตัวนี้นั่นแหละนะครับอันนี้เนี่ยคาโรลิน่าผมเนี่ยยังทำได้ขั้นไม่เยอะเพราะว่าเปิดตัวไม่ซ้ำเลยนะครับมันก็เลยอาจจะยืนได้ไม่จนสุดเนาะขนาดมี rune heal มาช่วยเนี่ยคือยังทำได้ไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่ก็จบไปที่19ล้านนะครับอ่ะโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในกรณีที่แบบว่าเอ้ย rune heal มันจำเป็นหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าจะลองใส่เป็น rune damage แทนในกรณีที่มันไม่มีลูโดวิดจริงๆนะฮะบอกเลยว่า ยืนไม่ทันถึงเท่าไหร่ <laughs> ตายแล้ว อันนี้ก็คือยืนไม่ไหวจริงๆนะครับผมอ่ะ ก็ค่อยๆตีกันไปนะครับถึงแม้ว่าตัวของ rune เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลด damage บอสก็จริงนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ลด damage จนแบบว่าเราสามารถรอดชีวิตได้อะไรมากขนาดนั้นเนาะ ก็พอที่จะยื้อได้แค่ประมาณเดียวเองเดี๋ยวคาโรลิน่าก็คงจะตายอีกนะครับอ่ะคาโรลิน่าก็คงจะตายอีกแต่ว่าไวเปอเรียนเนี่ยมันจะมีพวก skill ที่แบบว่าคอย heal ให้กับตัวเองอยู่แล้วอันนั้นก็อาจจะพอ save ชีวิตได้อยู่ประมาณนึงแต่สุดท้ายก็ยืนไม่จบนะสุดท้ายก็ยืนไม่จบอยู่ดีก็จะเหลือเพียงแค่2ตัวนะครับหลักๆก็จะเหลือแค่ทอรานกับซิเวน่านะครับแล้วก็ทารีนที่จะคอยตายเกิดตายเกิดอย่างนั้นแหละวนๆอยู่เรื่อยๆเห็นไหมก็จะตายไปจะหมดละยังเหลือเวลาตั้ง30วินาทีนะครับผมอันนี้ในกรณีที่แบบว่า ไม่อยากจะลองใส่ rune heal ดูนะครับผมแล้วก็มาใส่เป็น rune damage แทนสรุปคือไม่ได้ดีเลยนะฮะพอตัว damage ตายเร็วเกินไปเนี่ย damage มันก็จะหายเยอะนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคตีจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือให้ดูในเรื่องของความแตกต่างแต่แน่นอนว่าถ้าใครมีลูโดวิดเนี่ยก็จะทำ damage ได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู list ที่ผ่านมาที่ผมลองสลับปรับเปลี่ยนทีมไปหลายต่อหลายรอบแล้วเราจะมาดู damage ในแต่ละทีมกันว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยที่มันทำ damage ได้ดีๆบ้างจะเห็นได้ว่าตัวของคาโรลิน่าเนี่ยขนาดมีแค่มหากาพย์เองนะยังไม่ขึ้นเป็นมหากาพย์บวกหรือว่าตำนานบวกเลยถ้าขึ้นเป็นตำนานบวกเนี่ยก็คือลูกบอลเขาเนี่ยก็จะยิงได้เร็วขึ้นแรงขึ้นไปอีกแล้วถ้าหากว่าเป็นเทพนิยายบวกเนี่ยก็จะมีตัวของการลดพลังป้องกันเวทเนี่ยทำให้ไวเปอเรียนเนี่ยมันตีแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ damage ไวเปอเรียนที่ยังขึ้นเป็นแบบว่าอ่ะยังไม่เทพนิยายบวกเองก็ยังแรงมากขนาดนี้ นะครับถ้าหากว่าขึ้นเป็นเทพนิยายบวกเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับหลักๆเนี่ยผมยังไม่ได้อัพ skill 2ให้มันด้วยเนาะถ้าอัพ skill 2เนี่ยมันจะตีเร็วขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ตัวของซิเวน่าก็เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้อัพ cri อัพอะไรให้มันขึ้นมาก็คืออยู่ประมาณนี้แหละ damage มันก็จะได้เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนในตัวของตัวอื่นๆที่ลองเล่นและลองตีอ่ะลืมพูดถึงทารินเลยใช่ไหม ทารินเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า damage มันอาจจะไม่ได้จัดมากนะครับแต่ว่ามันเน้นมาสนับสนุนเหมือนกันส่วนนิรุตเองเนี่ยก็พอจะช่วย heal ได้บ้างแล้วก็มี damage อยู่บ้างประมาณนึงก็ใกล้เคียงกับทารินแต่ว่าเรื่องของการ heal เนี่ยมัน heal ได้ไม่ดีเท่าทารินสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ยังใช้ทดแทนได้ไม่ดีมากขนาดนั้นส่วนตัวของเซเซียที่ลงเล่นก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะอยู่ทีมด้านล่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่เนาะ ก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมเซเซียเองเนี่ยก็ทำ damage ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ขึ้นเป็นตัวของตำนานบวกหรือว่าเทพนิยายบวกนะตัวนี้เนี่ยก็อาจจะยังสู้ตัวของพวกซิวิน่ายังไม่ได้นะครับผมหรือว่าคาโรลิน่ายังไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือพอลองมาแล้วเนี่ย damage ค่อนข้างต่ำแบบว่าต่ำกว่ามากๆเลยเนาะอ่ะอยู่ทีมไหนแล้วตะกี้นี่ต่ำกว่าคาโรลิน่าค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับประมาณ 500,000 เกือบล้านหนึ่งเนาะอันนี้ก็ลองกันดูละกันนะครับผมถ้าหากว่าใครปั้นตัวละครมาเยอะๆจริงๆเนี่ยหลักๆก็จะเป็นตัวละครพวกนี้แหละที่แนะนำในการตีตัว damage หลักนะครับผมไวเปอเรียนมาเป็นอันดับ1นะครับตัวของคาโรลิน่ายิ่งทำเยอะยิ่งเก่งเป็นอันดับ2นะครับถ้าไม่มีก็หยิบซิเวียกับตัวของเซเซียมานะครับผมส่วนตัว heal ลูโดวิดตัวแท้งขาดไม่ได้ทอราดนะครับเอามาช่วยเชื่อม damage ให้มันโดนแรงขึ้น damage บอสแรงขึ้นส่วน artifact ก็เลือกเป็น2อันนะครับมี heal ก็เอาไฟเผาไม่มี heal ก็เอาตัวของ heal มาช่วยแทนหลักๆก็จะประมาณนี้เลยในการตีบอสทีมอมตะหรือว่าทีมเกรฟบอสนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม AFK Journey นะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน